สวัสดีครับทุกคน เจ ซี จาก Board Game Wanderer นะครับ วันนี้เราอยู่กันในช่วงของ Top สิบ by Board Game Wanderer กันอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาพูดถึงค่ายเกมนะครับ ค่ายหนึ่งของไทยนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าคลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปสปอนนะ เพราะฉะนั้นเราจะเหมือนให้ข้อมูลแบบเป็นกลางครับ เพราะก็ผมมีไอเดียว่าเอออยากจะแนะนำค่ายเกมนะครับ ให้หลายๆคนได้รู้จักแบบลงลึกสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้ลึกขนาดนั้นหรอกก็สำหรับคลิปแรกของเรานะครับใน Top สิบ รู้จักค่ายบอร์ดเกมเนี่ยเราก็จะมาแนะนำสยามบอร์ดเกมครับผม บริษัทสยามบอร์ดเกมจำกัดนะครับ หรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า Siam Board Games Company Limited นะครับ แล้วก็มีเลขทะเบียนมีการหมวดหมู่ธุรกิจนะครับ เป็นการขายส่งเกมและของเล่นนะครับ ประกอบกิจการขายส่งเกมและของเล่น สถานะยังดำเนินการอยู่วันที่จดทะเบียน ยี่สิบหก พฤษภาคม สองห้าห้าเก้า นะครับ และมีทุนจดทะเบียนมีที่ตั้งอะไรแบบมาละเอียดมากเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ข้อมูลตรงนี้มันหาดูได้ในเน็ตนะครับ ผมก็เลยเอามาโชว์ได้นะครับ ไม่ต้องเอามาปิดบังอะไรกัน นี่คือข้อมูลข้อแรกครับผม ข้อมูลข้อที่สองที่ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ก็คือผู้ก่อตั้งนะครับ ก็คือคุณพิษณุสตูลีนะครับ เป็น ซี อี โอ ของทางสยามบอร์ดเกมนะครับ ก็นี่ครับ นี่คือหน้าตาของเขาครับ ข้อมูลข้อที่สามครับผมเขาเคยเปิดร้านบอร์ดเกมนะครับ ชื่อ Boarding Time นะครับ ที่เป็นร้านบอร์ดเกมก่อนหน้านี้คือมีอยู่ที่ลาดพร้าวแล้วก็เพลินจิตนะครับ ซึ่งคำว่าก่อนหน้านี้คือหลายปีแล้ว แต่ว่าเป็นร้านบอร์ดเกมที่แบบค่อนข้างมีชื่อเสียงนะ ทุกคนรู้จักเยอะนะครับ แล้วก็มีการตกแต่งร้านนะครับ ที่มันให้ความรู้สึกแบบตัว Boarding Time มันจะเป็นตัวแบบอ่า balloon ship ใช่ไหม มันจะให้ความรู้สึกเหมือนแบบเหมือนเราดู Battle Arena มานะ ซึ่งมันจะเป็น feeling แบบนั้นครับผม ซึ่งหลายๆคนน่า น่าจะเคย เคยไปร้านนี้นะ ใครเคยไปก็ลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อยครับ ข้อถัดไปครับ สยามบอร์ดเกมได้แปลเกมไทยมาจำนวนมากมายใช่ไหมครับ แต่ว่ามีใครรู้บ้างไหมครับว่าเกมแปลไทยเกมแรกของสยามบอร์ดเกมคือเกมอะไร คำตอบก็คือเกมค้าเพชรครับผม ซึ่งเกมค้าเพชรก็คือ Splendor นั่นเองนะครับ ก็ในชื่อภาษาไทยเขาก็ตั้งชื่อว่าเกมค้าเพชร และตอนนี้ในจำนวนบอร์ดเกมที่มีการแปลไทยเนี่ยจะบอกว่าสยามบอร์ดเกมนะครับได้ทำการแปลบอร์ดเกมเป็นภาษาไทยเนี่ยนับหนึ่งร้อยเกมนะครับที่แบบมากกว่าหนึ่งร้อยเกมอีกที่มีขายอยู่นะครับ ก็ลองมาดูได้ในเว็บของเขาเองนะครับ เราไม่ได้มาช่วยขาย อีก fact หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือทางสยามบอร์ดเกมเนี่ยเขาได้ทำการเปิดช่อง YouTube ครับผม แล้วก็มีคลิปต่างๆออกมามากมายครับ มีทั้งคลิปที่ทำเอง มีทั้งคลิปที่ collab กับทางท่านอื่น หรือแบบว่ามีการไปจ้างอินฟลูเอนเซอร์นะครับ ดังๆมากมาย แต่คลิปที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะครับ ในช่องของสยามบอร์ดเกมเนี่ย ก็คือคลิปนี้เลย คลิปเหมียวระเบิด Exploding Kittens นะครับ เป็นวิธีการเล่นเบื้องต้นภาษาไทยนะครับ ซึ่งอัปโหลดไป สอง ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็มียอดวิวถึง แปดหมื่น วิว คือ เราจะเห็นเลยครับว่า มีคนอยากเล่นเกมเนี้ยมีคนแบบศึกษาเกมนี้นะครับ แล้วก็แบบอารมณ์แบบซื้อไปแล้ว แล้วก็มาเปิดดูคลิปว่าเล่นยังไงเนี่ย เยอะมากนะครับ รองลงมาก็จะเป็นคลิปที่เป็นแบบว่าคลิปการเล่นครับผมเป็น Party on Board นะครับ ซึ่งก็จะมีอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆมามากมายนะครับ มี สอง อี พี นะที่คนดูเยอะๆเนี่ย ก็ยังจะเป็น อี พี หนึ่ง อี พี สอง นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นพวกแบบว่า เป็นคลิปสอนเล่นเกมทั้งหมดเลยนะครับ ที่แบบว่าอยู่ในหน้าแรกเนาะคือต้องบอกว่าฮิตมากนะครับ คลิปสอนเล่นเกมของทางสยามบอร์ดเกมเนี่ย fact ข้อที่ หก ครับผม คือต้องบอกนะครับว่าการขายบอร์ดเกมในประเทศไทยเนี่ย เมื่อหลายปีก่อนเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่เฉพาะทางมากนะครับ คือใน Shopee Lazada คือแทบยังจะน้อยเลยนะ คือส่วนใหญ่จะเป็นแบบทางเพจทางเว็บไซต์โดยตรงครับ เราก็ต้องไปติดต่อนะครับ ก็จะมีก่อนหน้านี้อย่างส่วนตัวผมเองเนี่ย เวลาจะซื้อบอร์ดเกมทีนึงก็คือเมื่อก่อนก็เข้าไปในเว็บไซต์ครับ แล้วก็เขาขายอยู่ที่เชียงใหม่ครับ <laughs> ก็ก็ต้องไป สั่งซื้อกับเขาครับ แล้วก็ต้องรอเขาสั่งมา แล้วก็ต้องส่งมาหาเราอะไรเงี้ย คือเราอยากได้เกมนี้ อยากได้ราคาแบบถูกๆอย่างเงี้ย ก็ต้องใช้เวลาครับ แต่เวลาผ่านไปครับ เริ่มมีร้านขายบอร์ดเกมมากขึ้นนะครับ มีคนเอามาขายเองนะ Shopee Lazada มีหน้าร้านหลายแบบ แล้วที่สำคัญก็คือมีเกมที่ไปขายในห้างครับ อยู่ใน บี ทู เอส เนาะ ซึ่งจะบอกว่าสยามบอร์ดเกมก็เป็นเจ้าแรกๆนะครับ ที่นำเกมบอร์ดเกมเนี่ยเข้าไปขายใน บี ทู เอส เลยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับทำให้บอร์ดเกมรู้สึก mass มากขึ้นนั่นเอง ข้อ เจ็ด นะครับ อันนี้เป็น fact เสริมนะเขาบอกว่าถ้าเข้าไปดูเกมนะครับ เกมหนึ่งนะที่มีการสอนเล่นนะครับ นั่นคือบอร์ดเกมที่ชื่อว่าเกม Top Dad นะครับ เป็นเกมแนวแบบเด็กๆนะครับ เล่นๆ ก็ถ้าเข้าไปดูในคลิปเนี่ย จะเห็นว่าจะเป็นคลิปของ Board Game Wanderer นะครับ ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะครับ ก็คือเป็นคลิปของผมเองนะครับ ผมไม่ถ่ายไว้นะครับ ก็ต้องขอบคุณทางสยามบอร์ดเกมมากนะครับ ที่เอาคลิปของผมเองไปแปะไว้นะครับ Fact ข้อที่ แปด นะครับ เทคนิคการแปลภาษานะครับ คือต้องบอกว่า เป็นการที่จะเป็นค่ายบอร์ดเกมแปลไทยเนี่ย สิ่งที่คุณจะต้องมีและต้องแม่นที่สุดก็คือการแปลภาษาจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย นะครับ ศัพท์ต้องแม่นนะครับ แล้วก็ต้องใช้เลือกใช้คำที่เหมาะสมนะครับ บางทีไปอ่าน เทคของการ์ดหรือบอร์ดเกมที่แปลมาแล้วเนี่ยรู้สึกแบบมันงงกว่าเดิมปะคือภาษาอังกฤษยังเข้าใจเลย พอแปลภาษาไทยมันงงกว่าเดิมปะมันเรื่องมันเป็นเรื่องของการใช้ wording นะครับ ซึ่งคุณพิษณุเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์นะครับ ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าการแปล ภาษาเนี่ยเขาบอกว่ามันคล้ายกับการแปลหนังสือครับ คือมันมีธีมของตัวเกมเนาะ เกมสองเกมแรกเนี่ยเขาก็แบบเริ่มแปลกันเองครับ แต่ว่ามันไม่ค่อย work หลังจากนั้นก็ออกไปขายสักพัก คนจะเริ่มถามแล้วก็ไม่เข้าใจในจุดยากๆของเกมนะครับ เขาจึงเลือกใช้ professional นะครับ หรือนักแปลอาชีพเนี่ยเข้ามาแปลนะครับ ซึ่งนักแปลอาชีพคนนี้เขาก็เป็นเป็นลูกค้าเก่าของของคุณพิษณุเองนะครับ ก็คือคนที่เล่นอยู่แล้วแหละนะครับ แล้วก็เป็นนักแปลด้วย ก็จะเรียกได้ว่าน่าเหมาะสมที่สุดนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ เขามีการพัฒนาทีมงานแปลเนี่ยไปแบบโอ้โหไกลลิบลิ่วเลยนะครับ เกมที่ต้องมีการ์ดนับร้อยใบสองร้อยใบเนี่ยเขาก็แปลได้อย่างละเอียดเลยนะครับ Fact ข้อที่เก้านะครับ หลังจากที่ผมบอกเรื่องของ Boarding Time ไปเนี่ย หลายๆคนก็คิดว่า เอ๊ะ แล้วตอนนี้สยามบอร์ดเกมเขายังมีหน้าร้านไหม จริงๆมันก็มันก็เป็นหน้าร้านนะครับ คือเขามีสยามบอร์ดเกมสเปซนะครับ ที่อ่า Central Festival Eastville นะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันอยู่ในโซนของ บี ทู เอส Think Space นะครับ มันจะมีเขามีค่าบริการนะ เจ็ดสิบ บาท ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้หลังจากที่ปลดล็อกดาวน์แล้วที่ไทยปลดล็อกดาวน์ใช่ไหม ไม่รู้ว่ายังมีอยู่ไหม ใครรู้ fact ข้อนี้นะครับ ช่วยคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับ ว่าตอนนี้ตรงส่วนของ Co-working Space ตรงนี้ยังเปิดอยู่ไหมนะครับ หรือว่าเขาแบบว่าปิดชั่วคราวไปแล้วนะครับ และ fact ข้อสุดท้ายนะครับ ก็เป็น fact ที่ค่อนข้างจะ business หน่อย แต่ว่าผมอยากพูดถึงนะครับ เขาเรียกว่าความคาดหวังในวัฒนธรรม board game นะครับ ซึ่งทางคุณพิษณุเนี่ยเขาได้ไปสัมภาษณ์กับ The People นะครับ ก่อนหน้านี้หลายปีแล้ว แต่ว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจเขาบอกว่า อ่า The People ถามเขาว่าในอนาคตคุณคาดหวังอยากเห็นวัฒนธรรมบอร์ดเกมไปอย่างไรนะครับ และคุณพิษณุก็ได้ตอบนะครับว่า เออ อยากให้เวลาแบบเวลาคนคุยกันเนี่ยว่าขายบอร์ดเกม แล้วเขาไม่ถามกลับมาครับว่าบอร์ดเกมคืออะไรนะครับ ซึ่งเวลาพูดว่าเปิดร้านบอร์ดเกมเนี่ยแปลบอร์ดเกม บอร์ดเกมคืออะไร ก็ยังเจออยู่เรื่อยๆครับ แต่ก็มีน้อยลงแล้วถ้าเทียบกับประมาณ สามถึงสี่ ปีที่แล้ว ซึ่งอันเนี้ยมันค่อนข้างแบบตรงกับประสบการณ์ของผมนะ คือเวลาพูดถึงบอร์ดเกมคนมันจะแบบคิ้วทำหน้าเป็น question mark ตลอดนะครับ แล้วก็คุณพิษณุก็เสริมมาด้วยครับว่าผมอยากให้คนคิดว่ามีกิจกรรมอย่างอื่นนอกเวลาให้ทำนะครับ นอกจากการไปดูหนัง ดูทีวี ดูซีรีส์นะครับ และคิดว่าบอร์ดเกมเป็นกิจกรรมสำหรับครอบครัวในวันหยุด ไม่ว่าจะไปเล่นที่ร้าน ซื้อไปเล่นที่บ้านนะครับ หรือจะไปเที่ยวทะเลพก board game ไปด้วย อยากให้ board game แทรกซึมอยู่ในทุกวันนะครับ ทุกชีวิตของคนทั่วไป ซึ่งอันเนี้ยเป็นค่อนข้างจะเป็น international นะ คือจะบอกว่าบอร์ดเกมเนี่ยมันมีคนเล่นแบบหลากหลายเชื้อชาติมากครับ คืออย่างที่มีงานใหญ่ๆ อย่างที่ เอสเซน ยุโรปก็คนเล่นเยอะอยู่แล้วนะครับ ที่อเมริกาก็มีคนเล่นเยอะนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มมีบอร์ดเกมที่เป็นแบบอีเวนต์ใหญ่ๆนะครับ ในเอเชียก็มีเหมือนกัน คือถ้าไม่ติดโควิดเนี่ย ผมคิดว่าอีเวนต์แบบมาทีๆแน่นอนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ทำใจไปก่อนเนาะนะครับ แล้วก็เกมที่ออกไปไปแล้วเนี่ยของสยามบอร์ดเกมนะครับ ของ Ragnarok Battle Card Collector นะครับ เกมนี้ก็สามารถมารับชมได้ในช่อง Zemaki Gaming เลยนะครับ ก็นี่ Ragnarok Monster Card Collector นะครับ เก็บรวบรวมเหล่ามอนสเตอร์เพื่อความยิ่งใหญ่นะครับ ก็สอนโดยพี่เก่งเองนะครับ ก็ใครอยากจะรู้ว่าเกมเป็นยังไงนะ หรือว่าเป็นแฟนของ Ragnarok อยู่แล้วนะครับ ก็ลองไปดูกันได้ครับผม และนี่เป็น fact ทั้งหมด สิบ ข้อนะครับ เป็นข้อมูล สิบ ข้อนะครับ เกี่ยวกับสยามบอร์ดเกมนะครับ ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นหรอก แต่ว่าทำให้เรารู้จักสยามบอร์ดเกมมากขึ้นแล้วกันนะครับ มีค่ายดังๆอีกหลายค่ายนะที่ไทย ผมอยากจะพูดถึงอีกนะครับ มีทั้งของ Mean Book มีทั้งของ อ่า Dice Club มีทั้งของ อะไรอีกนะ มี Stronghold ใช่ไหม Stronghold นี่เขาก็เป็นทั้งร้านด้วยนะครับ แล้วก็แปลเกมด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะมาพูดถึงกัน ก็คลิปนี้ไม่มีสปอนนะ เพราะฉะนั้นไม่ได้ขายของนะจ๊ะ แต่เดี๋ยวเจอกันต่อไปในคลิปหน้านะครับ สำหรับ Top สิบ by Board Game Wanderer
อย่ามัวรอช้าเข้าไป support เราที่ Patreon หรือถ้าอยาก support เราทาง PayPal ก็สามารถ support ได้ทางอีเมลนี้เลย